นะครับก็ใช่ว่า70นี้จะไม่ให้ขับรถนะขับได้แต่จะมี ใบขับขี่ลักษณะพิเศษ นะขนส่งอาจจะเรียก มาแล้วตรวจสอบแล้ว ยังขับรถได้แต่จะมีใบขับขี่ของผู้สูงอายุ นะมีใบขับขี่พิเศษของผู้สูงอายุ70ปีขึ้นไป นะครับที่สามารถขับได้ ในพื้นที่ไหนบ้าง จำกัดความเร็วไหม นี่มันก็มีเหตุผลนะครับว่าเมื่อไม่เป็นการที่จะตัดสิทธิ์ของผู้สูงอายุในการที่จะขับรถแต่ควรจะมีลักษณะของใบขับขี่พิเศษ ซึ่งลักษณะของใบขับขี่พิเศษนั้นก็จะต้องกำหนดหลักเกณฑ์ว่าความเร็วที่ใช้เขตไหนที่ใช้ไปได้การเดินทางช่วงเวลา การขับรถ มันมีเหตุผลรองรับว่า Dr.ชาลอทีวีภูมิใจเสนอ สวัสดีครับสวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนประโคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะชมอดร.ชาลอนะฮะครับมา ไลฟ์สด ในช่วงของ เที่ยงกว่า หลังจากที่ผมนำประเด็นเรื่องของการ แนวคิดของกรมขนส่ง กรณีที่มีการเรียก ผู้ที่มีใบขับขี่รถยนต์ตลอดชีพ กับเข้ามาทดสอบ สมรรถภาพความสามารถสภาพร่างกายความพร้อมในการที่จะขับขี่นั้น ซึ่งกรมขนส่งก็บอกเป็นแนวคิด หลังจากที่เสนอแนวคิดออกมาก็ปรากฏว่า มีหลายฝ่าย นะมีหลายฝ่าย ออกมาแสดงความคิดเห็น คือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยคือแสดงความเห็นคือผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะ <laughs> วัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นจะเฉยๆ กลุ่ม ที่ฟังอยู่เสียงชัดเจนนะฮะทักทายด้วยนะเสียงโอเคนะเสียงชัดเจนนะฮะ คือกลุ่มที่ออกมาคัดค้านคือก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ เรื่องของ Impact นะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุหรือกลุ่มที่มี ใบขับขี่รถยนต์ตลอดชีพ นะฮะก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน หลังจากที่ผมเสนอคลิปไปแล้วโอ้โหก็ค่อนข้าง มีท่านก็แชร์ไปเยอะนะมีประเด็นที่น่าสนใจ เมื่อวานนะฮะท่านบทความของท่าน ดร.ธนกฤษ วรณัชชากุลซึ่งเป็นอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด ก็ได้นำเสนอบทความนะว่าการเพิกถอนใบขับขี่ตลอดชีพเพราะเหตุสูงอายุ ไม่มีกฎบัญญัติให้ทำได้ โอเคนี่น่าสนใจผมก็อ่านแล้ว ก็สรุปประเด็นเลยนะเดี๋ยวสรุปประเด็นของท่านก่อนเดี๋ยวผมจะโต้แย้งในข้อกฎหมาย อะไรบ้างนะท่านบอกว่าในการเพิกถอนใบอนุญาตนะครับซึ่งตามพรบรถยนต์พ.ศ. 2522 มาตรา 46 47 และ 49 นะครับไม่ได้บัญญัติหรือไม่ได้กำหนดเรื่องของการเพิกถอน คุณสมบัติ นะครับของผู้ที่ ขับขี่ ก็จะเชื่อมที่มาตรา 53 ด้วยนะฮะคือผู้ขอ นะครับคุณสมบัติของผู้ขอ เมื่อผ่านแล้วทีนี้ตามมาตรา 53 เนี่ยเป็นเรื่องกรณีที่ผู้ที่มีใบ อนุญาตแล้ว ทีนี้ เหตุแห่งการเพิกถอนตามมาตรา 53 เนี่ย บอกว่า 53 วรรค 2นะฮะเพื่อเรียกผู้ใดได้รับใบอนุญาตขับรถมาตรวจสอบคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้าม ต้องมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้นั้นได้รับใบอนุญาตแล้วขาดคุณสมบัติหรือต้องห้าม ทีนี้ในต้องห้ามนะฮะก่อนขอเนี่ยไม่มีคุณสมบัติเรื่องของอายุ เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งประเด็นอายุ 70 ปีขึ้นไปที่จะมีการเรียกมารีเช็คเนี่ยตรวจสอบเนี่ย ไม่ได้กำหนดไว้ในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ขอ นะ แต่กำหนดเหตุพิเศษขึ้นมา <laughs> เหตุพิเศษขึ้นมาที่จะมีการเรียกมาตรวจสอบและ อาจจะกำหนดเป็นรายบุคคลว่าคนนี้มีความพร้อมหรือไม่ที่จะ ขับรถต่อไปนะ ซึ่ง มาตรา 53 นี่เป็นกระบวนการรีเช็คของเจ้าพนักงาน นะครับในการที่จะเรียกผู้ที่มีใบอนุญาตแล้วเนี่ย เข้ามาตรวจสอบนะให้อำนาจนะตามมาตรา 53 นะครับแต่ทีนี้อันนี้เป็นเรื่องของพรบรถยนต์ นะครับท่านเองก็บอกว่านี่นะกรณีที่กำหนดเกณฑ์ว่า 70 ปีขึ้นไป ทุกคนต้องมีสมรรถภาพในการขับรถ นะครับเพื่อ ให้เกิดเรื่องของ ความปลอดภัยในมวลรวมนะครับต่อเรื่องของสาธารณะด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่จะสแกน ค้นหาเจาะจงบุคคลที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปเพื่อ มีผู้ใดมีลักษณะต้องห้ามบ้าง คือต้องเข้าใจนะครับว่าลักษณะต้องห้ามนี่มันไม่ได้กำหนดไว้ <laughs> แต่มีเรื่องของ สมรรถภาพนะมันมีอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปตีความว่าสมรรถภาพนี่นะฮะของผู้70 ปีขึ้นไปเนี่ย ต้องถูกในการที่จะเรียกตรวจสอบได้ ดังนั้นการสแกนนะฮะผมก็จะเชื่อว่า ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับแต่ละพื้นที่เนี่ยฮะ บุคคลที่มีอายุ70 ปีขึ้นไป มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพเนี่ย ผมเชื่อว่าในจังหวัดหนึ่งก็ประมาณน่าจะหลายหมื่นคนนะที่มีใบอนุญาต ถ้ามีความจำเป็นก็ต้องทำ นะครับให้กำหนดนะครับมารายงานตัวนะครับซึ่งแต่ละ ช่องทางได้เช่นเดียวกันแต่ที่ผมขอโต้แย้งนิดหนึ่งนะท่าน อัยการครับ หลังจากที่ท่านนำเสนอบอกว่าถึงแม้ว่าการที่กรมขนส่งมีแนวคิดจะลดอุบัติเหตุบนท้องถนนและเชื่อว่าทุกคนเห็นด้วยแต่ควรมี การตรวจสอบนะครับเรื่องของสาเหตุที่แท้จริง นี่เห็นด้วยนะครับสาเหตุหลักเกิดจากเรื่องใดขับรถประมาทหรือเสพสุรามึนเมาหรือไม่อันนี้เห็นด้วยครับ และบทลงโทษตามกฎหมายไม่เหมาะสมมีบทลงโทษที่เบาเกินไปหรือมีสาเหตุเรื่องใดอันนี้เห็นด้วยครับ คือเรื่องของเมนหลักคือเราต้องการเรื่องของความปลอดภัย ในท้องถนนของผู้ใช้รถใช้ถนน ดังนั้นด้วยเหตุแห่งปัจจัยแห่งมนุษย์ นะฮะอายุ 70 ปีขึ้นไป นะครับ สมควรที่จะมีการเรียกมาตรวจสอบมาเทสร่างกาย เทสสุขภาพจิตเทสความสามารถนะครับเพื่อนำไปสู่เรื่องของการที่จะใช้มาตรา 53 ของพรบรถยนต์เนี่ยมาพิจารณาคุณสมบัติเป็นรายๆไป นะครับว่า จะไม่ต่ออายุแล้วนะอาจจะมีแค่ประมาณสัก5 ปีหรือ 2-3 ปีเพื่อให้ท่านนั้น มาตรวจร่างกาย ก็ด้วยความเคารพนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยต้องยอมรับเรื่องของการเสื่อมสภาพทางร่างกายนะครับสายตาสภาพการตัดสินใจอะไรเนี่ยครับความล่าช้า นะครับมันไม่เหมือนกับ วัยหนุ่มสาว ดังนั้นท่านต้องยอมรับเรื่องของกฎเกณฑ์ของความ เรียกว่าหลักเรื่องของการจำกัดความสามารถ ใช่ว่า กฎหมายจะให้สิทธิเสรีภาพของท่าน นะครับถึงโดยหลักทั่วไปเนี่ย สิทธิเสรีภาพนะครับไม่อาจเลือกปฏิบัติหรือเลือกใช้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต้องมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันสิทธิมนุษยชนแต่ โดยหลักของกฎหมายมหาชน ต้องเคารพ หลักกฎหมายมหาชนนี้ให้การคุ้มครองหรือให้อำนาจเอกสิทธิ์รัฐเหนือกว่าประชาชน ในกรณีที่รัฐเห็นว่าถ้า ให้บุคคลที่มีอายุ70 ปีขึ้นไปและ ผลการรีเช็คตรวจร่างกายแล้ว ไม่ผ่าน หรืออาจจะเป็นอันตรายได้ในอนาคตข้างหน้าต่อผู้ที่ใช้ถนนใช้รถใช้ถนนร่วมกันรัฐก็จำเป็นต้องแทรกแซง นะ อาจจะออกใบขับขี่ในลักษณะปีต่อปีหรือ2 ปีครั้งหนึ่งหรือ5 ปีครั้ง ก็ได้ เพื่อป้องกันการที่ เหมือนกับรัฐละเลยที่จะ ตรวจสอบ บุคคลที่มีใบขับขี่ตลอดชีวิตตลอดชีพเนี่ย รัฐละเลยที่จะตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติความสามารถของเขาหรือไม่ ถ้าตีเรื่องของหลักกฎหมายมหาชนแล้วเนี่ยรัฐมีหน้าที่ เป็นสภาพบังคับทางหน้าที่ที่รัฐจะต้องดำเนินการ ดังนั้นเมื่อ รัฐธรรมนูญนะฮะมีลักษณะของให้สิทธิเสรีภาพแต่ความการจำกัดหลักสิทธิเสรีภาพหรือการแทรกแซงนั้นรัฐมีเอกสิทธิ์เหนือกว่าแต่รัฐต้อง ชี้แจงหรือใช้อำนาจด้วยหลักสมเหตุและสมผลหลักความจำเป็นหลักการป้องกัน ไม่ใช่ว่าผม สนับสนุนอยากจะให้ยึดใบขับขี่นะ เดี๋ยวบอกโอ้ยเอาอีกแล้วแนวคิดนี่แนวคิดประหลาด ระบบ การจำกัดสิทธิ์นะครับมันมีได้นะฮะแต่ว่าต้องใช้หลักการสมเหตุและสมผลอ่ะมาดูที่อันนี้คือพรบรถยนต์ผมโต้แย้งมาที่นิดหนึ่งว่า ทีนี้ มันมีพรบจราจรทางบก นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องคือ เมื่อมีรถยนต์ นะฮะมีใบอนุญาตขับขี่แล้ว นะครับ สามารถเพิกถอนได้ตามมาตรา 53 พรบรถยนต์พรบจราจรทางบกพ.ศ. 2522 นะครับมาตรา 43 ก็ระบุว่าห้ามมิให้ผู้ใดขับรถ ในลักษณะที่หย่อนความสามารถในอันที่จะขับนี่วงเล็บหนึ่งนะฮะ อ่ะ นี่คือหย่อนความสามารถ ดังนั้นเนี่ย เมื่อจราจรทางบก มาตรา 43 วงเล็บหนึ่งนะครับเรื่องหลักของการหย่อนความสามารถในการ ที่จะขับดังนั้นก็นำไปสู่เรื่องของพรบรถยนต์ต่อ เมื่อคุณมีลักษณะของการที่มีหลัก ทางวิชาการมีหลักทางวิจัยมีสถิติตัวเลขรองรับมา ดังนั้นเนี่ยในการที่จะแก้ไขเรื่องของการที่จะเรียก คือตอนนี้ใบขับขี่ตลอดชีพมันไม่มีอยู่แล้วแต่ปัญหาคือ ที่ตกค้างอยู่ในยุคของเบบี้บูม <laughs> ในยุคท่านที่มีใบขับขี่ ตลอดชีวิตอยู่เนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีการเรียกมา ตรวจสอบเรื่องของความสามารถในการขับขี่ ทำได้นะครับ ขนส่งก็ถ้าจะมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหา ดังกล่าวท่านต้องหน้าด้าน <laughs> แต่ต้องทนนิดหนึ่งนะเพราะยังไงเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้สูงอายุเนี่ย นะฮะ เกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะครับแต่ว่า เมื่อหยั่งเชิงมาแล้วกระแสต่อต้านท่านมาดูเนี่ยกระแสที่ไม่เห็นด้วยท่านมารีเสิร์ชหน่อยก็ดีนะฮะทำสำรวจความคิดเห็นหน่อยก็ดีว่ากลุ่มไหนกลุ่ม20กลุ่ม30ต้นๆว่ายังไงกลุ่ม40ถึง50เห็นด้วยไหมกลุ่ม60ขึ้นไปนะครับถึง70นี่ เป็นยังไงกลุ่มเลย70นี่มีความเห็นอย่างไร นะ ก็สามารถสำรวจนะครับเพื่อเอาตัวเลขเหล่านี้นะครับหรือทำวิจัยมาก็ได้นะเพื่อเอาตัวเลขมาสนับสนุนในการที่จะมีแนวคิดในการที่จะเรียก อายุ 70 ปีขึ้นไปนี้ที่มีใบขับขี่ รถยนต์ตลอดชีพนั้น มาตรวจสอบได้นะครับเป็นอำนาจนะครับตามมาตรา 53 ก็ให้อำนาจและก็ไปแก้ไขเพิ่มเติมที่มาตรา 49 นะครับ 40 46 47 48 49เดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งนะเดี๋ยวพลาดไป แก้มาตรา 46 17 และ 49 นะครับ 46 เรื่องของคุณสมบัติ ผู้ที่จะ มีสิทธิ์ที่จะ ขอรับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ ไปเพิ่มเติมตัวนี้ได้นะครับไปเพิ่มข้อกฎหมายได้นะครับใส่ข้อกฎหมายเข้าไปและในกรณีเรื่องของการขอ เรียกตรวจสอบหรือสั่งเพิกถอนเหตุจากเรื่องของ สภาพร่างกาย นะทั้งนี้ทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลนั้น เพื่อการคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ ท่านมองภาพว่ารถยนต์ สภาพน้ำหนักกี่ตันนะฮะกี่ร้อยกิโลนะฮะ ขับเคลื่อนที่ไป มันเหมือนกับอาวุธ อย่างหนึ่งนะฮะ อาวุธคือสภาพเหล็กมันเคลื่อนที่แล้วมันพุ่งชนเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ มันเหมือนกับคุณเอาอาวุธเคลื่อนที่แล้วก็นะครับแล้วยิ่งผู้ที่ควบคุมยานพาหนะเป็นคนที่หย่อนความสามารถ นะครับเหมือนคดีบอสกระทิงแดงเลยนะครับ พุ่งชนไปนะฮะถามว่าความสูญเสีย ชีวิตร่างกายเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนแล้วไปชนอื่นครับเลยนะ นะครับหลัก ความ สัดหลักสัดส่วนหลักสมเหตุสมผลนะฮะเข้ามาแก้เข้ามาชี้แจงนะผมเชื่อว่ายังไงนะครับก็สามารถที่จะผ่านร่างกฎหมายอย่าเอาแนวคิดนี้ เกิดไว้แล้วก็ พอกระแสต่อต้านเยอะก็หายไป ขนส่งต้องใจแข็งนิดหนึ่งนะฮะ กรมขนส่งทางบกต้องใจแข็งนิดหนึ่ง ท่านคิดดีมากผมเห็นด้วยกับแนวคิดแต่ว่าจะมีกระบวนการอย่างไร ที่จะชี้แจงกับภาคประชาชนและทำการสำรวจตัวเลขให้ชัดเจน ต้องเข้าใจว่า มันเป็นลักษณะของกฎหมายมหาชนรัฐมีเอกสิทธิ์ในการแทรกแซงจำกัดสิทธิ์ของประชาชนได้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม นะครับประโยชน์สาธารณะสามารถที่จะกระทำได้เช่นเดียวกัน บางคนบอกโอ้โหไปเอาแนวคิดนี้มาจากไหนแนวคิดแบบนี้แนวคิดเหมือนกับสำนักกฎหมายบ้านเมืองหรือเปล่าหรือ แนวคิดเรื่องของสังคมนิยมหรือเปล่าบอกเอา บางอย่างฮะ มันต้องปรับให้ไทยกับยุคสมัย นะครับถ้าเราไปยึดแต่เรื่องของหลักสำนักแนวคิดกฎหมายธรรมชาติ นะครับว่าสิทธิในการขับขี่สิทธิการเคลื่อนที่สิทธิการเดินทาง สิทธิการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสิทธิพื้นฐานของฟาวเดชั่นของมนุษย์ ของพลเมืองก็ตาม แต่ในเมื่อท่านเป็นหนึ่งใน บุคคลที่อยู่ในรัฐและรัฐเป็นผู้ที่ ได้เอกสิทธิ์จากประชาชนในการที่จะต้องมา protection ป้องกันผลประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์สาธารณะรัฐย่อมมีเอกสิทธิ์เหนือกว่า นะครับ ก็ ฝากว่าขนส่งเดินหน้าต่อนะ เนี่ยผมยอมไม่โดนด่ามาเยอะ คราวที่แล้วโอ้โหโดนกระหน่ำซ้ำเติมมาไม่เป็นไรรับได้เพราะ เรามีเจตนาดี นะครับ ก็ใช่ว่า70นี้จะไม่ให้ขับรถนะขับได้แต่จะมี ใบขับขี่ลักษณะพิเศษ นะขนส่งอาจจะเรียก มาแล้วตรวจสอบแล้ว ยังขับรถได้แต่จะมีใบขับขี่ของผู้สูงอายุ นะมีใบขับขี่พิเศษของผู้สูงอายุ70ปีขึ้นไป นะครับที่สามารถขับได้ ในพื้นที่ไหนบ้าง จำกัดความเร็วไหม นี่มันก็มีเหตุผลนะครับว่าเมื่อไม่เป็นการที่จะตัดสิทธิ์ของผู้สูงอายุในการที่จะขับรถแต่ควรจะมีลักษณะของใบขับขี่พิเศษ ซึ่งลักษณะของใบขับขี่พิเศษนั้นก็จะต้องกำหนดหลักเกณฑ์ว่าความเร็วที่ใช้เขตไหนที่ใช้ไปได้การเดินทางช่วงเวลา การขับรถ มันมีเหตุผลรองรับว่า ใบขับขี่พิเศษเนี่ยกับของผู้อายุ70ปีขึ้นไปมีหลักการและเหตุผลว่าขับรถได้ช่วงเวลาไหนนะฮะและก็ พื้นที่ใดนะครับ จะเอาแบบอำเภอใจตามสบายใจฉันจะไปไหนก็ได้ฉันจะไปหลาลาขับเหมือนกับคนทั่วไปปกตินั้น รัฐสามารถกำหนดเงื่อนไขในใบขับขี่ตัวนี้ได้อันนี้เป็นแนวคิดที่ผมเสนอไปแล้วกันว่าไม่กำหนดเงื่อนไขสำหรับใบขับขี่ของ70 ปีขึ้นไปนะครับกำหนดเงื่อนไขเลยนะครับให้เข้าใจว่า คุณนั้นมีเงื่อนไขในการขับขี่รถยนต์อย่างไรบ้าง โอเคนะฮะ นี่ก็เป็นแนวคิดนะครับกับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัย น้ำใจงามนามไพเราะชมดร.ชา ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังมาก่อนพร้อมนะ โดนกระหน่ำซ้ำเติมจากผู้สูงอายุมามากบอกไม่ไอ้หัวล้าน เห็นแกได้นะ ใช่สิเองยังไม่แก่ แล้วก็โอ้โหท่านนะฮะใจเย็นนะใจเย็นอย่าพึ่งว่า มันมีทางออกอยู่ นะอย่างที่ผมเสนอแนวคิดไปว่า เดี๋ยวจะมีเรื่องของใบขับขี่ ผู้สูงอายุ และมีข้อจำกัดเงื่อนไขในการขับขี่รถยนต์ อย่างไรบ้าง นะเพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุนั้นถูกรอนสิทธิ์เหมือนกับตัวเองบอกว่า โอ้โหฉันถูกรอนสิทธิ์นะฉันจะขับรถไม่ได้เลยเมื่อฉันมีรถอยู่แล้ว แต่ ไม่ได้รอนสิทธิ์นะครับแต่มีเงื่อนไขข้อจำกัดในการที่ขับขี่รถยนต์ไปโอเคนะฮะ ก็ไล่รอบแล้วกันครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชมดร.ชาขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชมอ Dr.ชา